ครับผมตอนนี้หลวงตาบุญชื่นครับ พระอาจารย์ ก็ได้ธุดงค์มาถึงวัดป่าหนองหลวงนะครับตำบลอาโพนอำเภอบัวเชดจังหวัดสุรินทร์ครับ ก็คืนนี้ท่านก็จะจำวัดอยู่ที่นี่นะครับ ท่านผู้ชมก็บรรยากาศโดยรอบๆก็ชาวบ้านที่ทราบข่าวก็ได้มารอรับท่านมาให้ท่านได้พรมน้ำมนต์เคาะหอนะครับตอนนี้ท่านผู้ชม บรรยากาศประชาชนที่ทราบข่าวก็ทยอยกันมาครับ แม้ว่าขณะนี้จะเป็นเวลาที่พลบค่ำแล้วนะครับ เวลาประมาณ 18นาฬิกา30นาทีครับก็บรรยากาศครับก็หลังจากหลวงตาท่านเดินทางมาระยะทาง ก็ไกลพอสมควรท่านก็จะให้ท่านได้พักผ่อนตามอิริยาบถนะครับ
ออกจากโบสถ์มา
ครับ
ซ้ายออกจากโบสถ์มาซ้ายเมื่อวานออกจากโบสถ์มาซ้ายเดินซ้าย
ขวาพอผมเดินสายเดินเดินสายตรงเข้าเราเลยบอกให้เลี้ยวขวา
ตรงวัดสนวน
เลี้ยวขวาขึ้นมาบนเขานะโอ้โหเขาบอกว่าระยะทางเท่ากันผมดูในแผนที่แล้ว
นั่นแหละ ไกลกว่า
ไกลกว่ากันจริง
ไกลกว่าเยอะเลยไกลกว่าเยอะครับ เส้นทางนั้นผมปั่น
ๆไม่งั้นวันนี้เลยบัวเชษแล้ว
แยก
เส้นทางนั้นผมปั่นจักรยานประจำ
เนี่ยเขาบอกไม่
พอไปนู่นมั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 นแยกสะพานขวา
ไกลไกล
โอ้โห
แยก
แต่มันมันมันไกลกว่าเยอะ
ไกลกว่าเยอะขึ้นเยอะมากเลย
เยอะมากเลย
มันอ้อมเลยครับ
ก็ตรงตรงสามแยกนู่นที่ผมเดินออกมาจากวัดอ่ะ
มันเป็นเส้นทาง
ใช่ออกมาจากที่ที่
อ่า
เลาะ
หลวงตาพักเมื่อวานแล้วก็
เลาะ
ไอ้ตรง
เลี้ยว
ชายแดน
จะมีด่าน
เลี้ยวขวานะเออเลี้ยวขวาใช่เลี้ยวขวา
เออตรงจะมีด่านนะครับ มันจะมีด่านใช่ไหมตรงนั้นอ่ะถ้าตรงมานะมันถึงบัวเชษยี่สิบแปดโล
ใช่ ตรงใช่ตรงกว่าไกลกว่าไกลกว่า
เขาบอกนี่เลี้ยวเลี้ยวขวามานี่โอ้ระยะทางเท่ากัน
โอ้ยไกลมาก
เดินมาครึ่งวันแล้วผมมาตั้ง GPS ดูใหม่ไอ้จากที่เดินมาครึ่งวันนะเดินอีกยี่สิบหกกิโลถึงบัวเชษ
ไกลกว่ากันเยอะเลยไกลกว่าเยอะ
มันเป็นเส้นทาง
ตายมีตาย
เดินและเลาะป่า
แต่เราไม่ไม่ให้หลวงตามาก็ไม่หมดกำหนดมันแสดงว่าจะให้หลวงตาเดิน
คือเส้นทางนั้น นะอยู่ช่องไหนครับ ครับผมต้องผ่านบัวเชษครับ
ให้ได้ แล้วก็อะไรนะ
ไปไหน
อ่าบัวเชษแล้วก็ขุนหารนะ
ใช่
ใช่ครับ
อืมครับหลังหลังจากนี้ก็จะใช้เส้นทางบัวเชษไปภูสิงห์ไปคุนหารใช่ไหมครับ
แต่ขุนหาร
ใช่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 
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
ก็
เส้นเลียบชายแดนใช่ไหม
เอาแบบตะเข็บ ใช่ใช่เรียบเรียบชายแดนไปเลย
ก็อยากฝากอะไรถึงชาวบ้านที่เส้นทางที่หลวงตาธุดงค์ผ่าน
เออ
ก็
ครับตอนนี้
ดีดี
ฝากมีอีกอย่างหนึ่งนะครับ
เยี่ยม
ก็คือนะครับก็น้ำอย่างบริจาคอย่างนี้นะครับ ถ้ามีหลายแพ็คก็ให้เทินกันขึ้น
เธอกันขึ้น
ครับ เพื่อที่จะหลวงตาจะได้ไม่ต้องก้ม
ก็คือใครเอามาแบบเป็นแพ็ค
นะครับ ครับ
มาสมสมมติว่าผมเอามาแพ็คหนึ่งพี่เขาเอามาแพ็คหนึ่งใช่ไหมพี่เขามาแพ็คหนึ่งก็สามละ
ก็ให้มาตั้งรวมกันไว้ครับ
มาตั้งอโมทนาเสร็จปุ๊บแล้วก็ตั้งรวมกันไว้
มาตั้งรวมกันคือ อธิษฐานกันเสร็จไว้ก่อนนะครับ
เออก็ตั้งรวมกันไว้
สมมติอ่านี่เลย สมมติคือมาสิบคนสิบคนน้ำคนละแพ็คคนละแพ็คเราอธิษฐานก่อนเลยนะครับ
เรียงกันคนละแพ็ค
อธิษฐานเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็
มากองกันไว้
กองกันไว้ที่เดียว
กับเป็นถุงกระจอกกระแจกเนี่ยเอามารวมกันไว้เลย
แล้วมารวมกันหมดเลย แล้วก็เอามือเตะ
แตะไว้
เตะไว้ถวาย
จะได้ง่าย
ยังไงก็ได้ถวายกันทุกคนครับ
จะได้ง่ายขึ้น
จะได้ง่ายขึ้นแล้วการยกการอะไรก็จะง่ายนะครับอันนี้คือฝากอีกอย่างหนึ่งแล้วก็เป็นอย่างพวกผ้าถุงเอ่อหรือว่าเป็นตรา
ห้าม ตะกรุด
ตะครุฑ
ตะครุฑเสื้อ
นะครับ
ธงชาติ
ราชการ
ชื่อ
ธงชาติ
ธงชาติ
ธงชาติอะไรแบบเนี้ยนะครับพวก
เป็นเสื้อทหาร
กระเป๋าสตังค์
กระเป๋าสตังค์
ราชการกระเป๋าสตางค์
ห้ามยัดหลวงตาจะไม่เคาะเอาเอาเอาถือไว้ในมือก็ไม่ได้
ถือไว้กับมือก็ไม่ได้นะครับต้องไว้หลังตัวพวก
ไม่ได้ครับ ข้างๆตัวก็ได้
เอ่อลอตเตอรี่พวกอะไรเงี้ยครับ
อืมรอเรือ
ATM สมุด
ยิ่ง
นี่ชัดมากเลยนะ
ธนาคาร
ใช่ครับ
ลอตเตอรี่
ลอตเตอรี่
ผมยังพูดไม่ได้เลย
ลอตเตอรี่นะครับ รอเรือชัดเจน